โอเคครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำผลปีศาจแมกมาตื่นนั่นเอง ซึ่งผลนี้นี่ใช้มณีเยอะมาก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า มณีกันเลยทีเดียวเชียว ซึ่งผมไปฟาร์มมาประมาณ สองสาม วัน ก็ได้ครบแล้วครับผมและในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำแมกมาตื่นผลแมกมาเนี่ยก็จะมารีวิวด้วย จะเป็นยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันก่อนเลยนะครับผมใครกดแล้วขอบคุณมากๆเลย ช่องของผมเนี่ยยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมอยากจะ หนึ่งแสน sub ไวๆแล้ว เพราะฉะนั้นกด sub ให้หน่อยนะครับ ร้านมารูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านมีบริการกด game pass rate สิบ ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server และระบบ ไอ ดี Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมารูช็อป เฮ้ย น้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับชากี้ และในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำผลตื่นนะครับผลนะนะครับผมนะเป็นผล แมกมานั่นเอง วันนี้เราจะมาทำแมกมาตื่น โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปเปลี่ยนเป็นผลแมกมาก่อน แมกมาอยู่ไหนเนี่ย นี่ แมกมาตื่นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมมันใช้ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า มณีซึ่งตอนนี้ผมมี แปดร้อย แล้ว น่าจะทำได้อย่างชิวๆซึ่งกฎในการทำเนี่ยมันต้องมีหน้ากากด้วยนะครับผมหน้ากากก็จะเป็น หน้ากากอันนี้นี่ drop จากเกาะใหม่เลย แต่ก่อนอื่นฮะ เรามาสุ่มผลปีศาจกันสักหน่อยนะเผื่อได้ legendary uncommon ไว้เฮ้ ยัดไป ผลแมกมานี่ผมมีแล้วนะอีกผลหนึ่งอ่ะอ่า เตรียมมาแล้วเตรียมไว้ทำแล้ว legendary ต้องมาล่ะ epic ก็ได้ อ๋อ โอ้โห อย่างเกลือเลยอ่ะ ยังเกลือเลยโอเคครับผมนะ เราไปทำ ผลแม็กม่าตื่นกันดีกว่า มา ถึงแล้วเราต้องมาสู้กับบอสอีกแล้วสินะโอ้โหบอสมันก็ โหดมาก นี่ แม็กมา เอาไปเลย มามาดูกันครับว่าเนี่ยผมจะผ่านไหม จะตายไปกี่รอบโอเคครับผม ลุยกันเลย เข้ามาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะใช้สูตรเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือ ใช้เป็นดาบฟีนิกซ์ในการตีนะครับผม นะ โอ้โห ใจเย็นโอ้โหมันติดเผาด้วยอ่ะ skill มันติดเผาไหม้ด้วยว้าว ใจเย็น ใจเย็นนะบอส เองก็จะเกินไป หลบแบบดิจิตอล โอ้ยไม่โดนไม่โดน skill มันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะไอ้บอสตัวนี้ ไม่เหมือนผลน้ำแข็งเลยผลน้ำแข็งแม่งยากกว่าเยอะเลย แต่บอสตัวนี้มันติดเผา หลบ หลบไม่พ้น ยิงยิงเข้าไปรัวๆ อุ้ยตายโอ้ my god โอ้โอ้หกร้อยเลือดกูเหลือรอหกร้อยแล้ว ใจเย็น ใจเย็นอย่าเอ้ยอะไรบนฟ้าเฮ้ย ก็มาดีครับ ก็มาสิครับวัยรุ่นก็มาดิฟันธรรมดาเนี่ย บอสมันตีเราธรรมดาไม่ได้นะ ดีหน่อย ยิงยิงยิงระยะประชิด ลิงยิงไปละอีกแล้วเอาเฮ้ย พูดอะไรวะ ระยะประชิด นี่เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิสามแสนแล้วอ่ะ ว่าไง ว่าไงบอสไหวหรือเปล่าไหวกับผมหรือเปล่า ไหวกับผมหรือเปล่าแค่นั้น ไหวหรือเปล่า เอาดิเอาดิเอาดิกลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะ อ๋อ ห้าแสนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแม็กบอสแม็กมาก็ไม่เท่าไหร่บอสแม็กมาก็ไม่ได้ตึง ผมไม่ได้ตึงไอ้เหี้ยกูแตก เหลือชีวิตเดียวแล้ว วัดเลยดีกว่าวัดเลยดีกว่า วัดปลาละห้าบอสเลือดสามแสนหรอ นี่นี่ไม่กลัวตายด้วยไม่กลัวตายด้วย เออไม่กลัวตายด้วยเอาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักเฮ้ย โอ้โหบักบักโอ้ เตีน จะตายแล้วครับท่านผู้ชมเพราะเลือดเหลือหนึ่งแสนแล้ว ยิงเข้าไปรัวๆเอ้ายิงไม่โดน เอาบอสเป็นไร บอสหน้าจิ้มพื้นซะแล้ว เรียบร้อยครับท่านผู้ชม easy นี่ตายไปซะติดไฟเอ้าไม่ตาย ปิดฉาก เดี้ยง ฮะนะ ยากที่ไหนล่ะ เออการทำแมกมานี่มัน easy สุดๆไปเลยไม่เหมือนน้ำแข็งตื่นนะแย่อย่างยากเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับ ได้เวลาที่เราต้องสละเสียเพชร เจ็ดร้อยยี่สิบห้าเพชรแล้วครับท่านผู้ชม จากเป็ดร้อยจากแปดร้อย จะเหลือไม่ถึงร้อยแล้วโอเค มาฮะลุงขอเอาเวกแมกมาตื่นหน่อย โอ้โห skill E สองร้อย เจ็ดห้ายี่ห้าสามร้อยร้อยยี่ห้าฮะ เหลือเจ็ดสิบหกเพชรซะแล้ว ใส่ไปเลยครับผมท่านผู้ชมนี่ โอเค เดี๋ยวมารีวิวดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะ นะมาเริ่มกันที่หมัดทั้งห้า skill Z โอ้โหโอ้โหโอ้ อุ้ยแรงสามหมื่น damage ไม่ธรรมดาเนี่ย skill Z เนี่ย โดนจังๆติดเผาอ่ะ สามหมื่น damage จุดจริง ต่อไปครับผมหมัดลาวาไขว้ ยังไงวะ โอ้ยออกไปสองข้าง สองหมื่นหนึ่งว่ะ skill C แขนลาวายักษ์ โอ้ย skill นี้มันเท่อะแขนเป็นลาวาเฮ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ ตะกี้ damage ไม่ขึ้น เอาใหม่เอาใหม่ นี่โอ้ย ดูแขน โอ้ ทุบเข้าไปจังๆ โอ้โหผลแม็กมาแรงเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปครับเราไปลอง skill V กันดีกว่าฮะ หมัดสงครามลาวาว่ะหมัดสงครามหมอ โอ้ มันคล้ายๆผล ผลน้ำแข็งเลยอ่ะทุกคน skill V คล้ายๆผลน้ำแข็งเลยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ลงมา ดูอีกรอบ skill V นี่ โอ้โห แรงจัดจัด ผลแมกมานี่แรงจัดจัดเลย skill บินครับท่านผู้ชม มันขี่ตัวอะไรวะเนี่ย ฮะ มันขี่ตัวอะไรวะ เป็น อะไรเนี่ยเฮ้ย เป็นนกแต่มีขา แล้วก็หัวเป็นหัวก็เป็นนก โอ้นี่เห็นชัดๆนี่นี่เอา อ้าอ้านี่เอาเอาบักแล้วบักแล้ว อ้าว มันบินได้นานอยู่นะ แล้วแล้วกูอยู่ไหน เฮ้ย เอามาอยู่ในนี้ได้ยังไง โคตรเท่เลยเหรอ มีลาวาย้อยออกมาด้วยนะทุกคน โอ้ดูใกล้ๆนี่โคตรสวยเลย อืม ชอบตรงลาวาที่มันย้อยนี่แหละ สวยมาก อาเฮือ skill C ต่อ skill C ไม่มีอะไรเว้ย skill V ย้อยเหมือนกัน ไม่ เปิดด้วย skill Z เลย เอาจูบไปแล้ว ป๊าบต่อยเข้าไป โอ้ระยะมันสั้นจังนะเฮ้ย skill X ครับผม โอ้ นึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว skill C ตบเขาให้ครับผม โอ้ เบาชิบหาย ซัดเข้าไปทุก skill ที่มีครับ หนึ่งจะหนึ่งแสนแล้วโอ้โหแป๊บเดียวหนึ่งแสน โอ้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเอ้าใครไม่ได้ airline วะเนี่ยเฮ้ย สองแสนแล้วว่ะ เออแบบไม่ได้ใช้ดาบเลยเนี่ย อือฮึ โอ๊บเข้าไปรัวๆ ดูซิว่าเราจะ combo ไปถึงได้เท่าไหร่ จะไปได้ อย่าหลุด combo ก็พอ ตบเข้าให้อุ้ยหลบลูกโป่งไม่ทัน ซัดเข้าไปตรงหลังมันนี่แหละ เอางือ หกแสนแล้วฮะ ตบบ้องหูไป <laughs> ชอบ skill แขนลาวายักษ์อะเออ โคตรเท่ ตบหลังไปอีกที <laughs> ไอ้จะถูกใจก่อน skill นี่ จะล้านแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยยังสู้นะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนี่ยผลลาวาเนี่ย อุ้ยบังจุไปไกลจังอ่ะ combo หลุดพอดีโอ้โห เจ้ามังกร combo จะถึงล้านอยู่แล้ว จะตายแล้วปิดฉากด้วยหมัดสงครามลาวาเดี้ยงเอาไม่ตายนี่ล่วงไปซะ โอเคครับผมเรามาลุ้นกล่องกันดีกว่าขอลาไปกล่อง tier สาม tier สามอะไรครับเนี่ย tier หนึ่งว่ะโอ้ ได้เกลือมาเรือเกิดไหมเรือไม่เกิดด้วย โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับผมผมอยากหนึ่งแสน sub ไวๆแล้ว ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน